สายการบินอื่นๆก็เริ่มมีเอาพนักงานออก มันก็จะเริ่มเครียดแล้วตอนนั้นเพราะว่า เราไม่เห็นปลายทางเลยอะว่าแบบต่อจากนี้มันจะยังไงทุกอย่างมันมืดมนหมดเลยอะ
ลูกคนโตก็กลัวว่าแบบจะเรียนไม่ทันเพื่อนอะไรเงี้ยย่าต้องทำให้ได้ต้องส่งไลน์กลุ่มเข้าโรงเรียนย่าก็ทำไม่ได้ แต่ตอนที่ช่วงโควิดก็ทุลักทุเลกันเลย
ต้องออกจากงานประจำค่ะ ออกมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะ แล้วก็ดูแลลูกในท้องด้วยช่วงนั้น
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เราจะได้ยินเสียงบ่นของพ่อแม่กันหนาหู ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกๆ ที่ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ พ่อแม่จึงจำเป็นต้องมีส่วนร่วมประคับประคองให้ลูกไปต่อได้ บ้านจึงกลายเป็นที่พึ่งเดียวที่ดีที่สุดท่ามกลางสถานการณ์โควิด
หลังจากที่ออกจากงานตอนแรกก็เครียดนะคะ ว่าเออเราออกมาแล้วเราเราจะทำอะไรยังไง แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นช่วงโควิดด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้ต้องต้องหยุดหยุดหยุดทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไปทำงานมันก็ลำบาก
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องช่วยกัน
เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงกับลูกๆด้วยถ้าไปช่วง่นั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยอ่าบางทีสุไลมานต้อง
แบ่ง ใช
ถ้าเขาไม่ได้ออกสุไลมานก็ทำงานไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เพราะว่ามัน
ไม่ค่อยเต็มที่
งานอ่าไม่ค่อยเต็มที่เพราะว่าศิลปะมันต้องอยู่กับมันจริงๆอะครับทั้งวันด้วย แล้วก็เลยอ่า
ก็ก็เลยคุยตกลงกันว่าเออก็ก็ต้องออกมาสักคนหนึ่งออกมาดูแลลูกดูเรื่องงานบ้านแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะได้มีเวลาให้กับลูกเต็มที่ด้วยค่ะ
อ่าอ่าครับ ครับครับ ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอาจเมียมือปะปะวาลูกเก่งมากค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในจอด้วยเพราะว่าต้อง
ช่วยกันจับ
อ่าอ่าช่วยกันจับว่าครูให้การบ้านอะไรบ้างแล้วก็
แต่ละครอบครัวก็จะมีผู้ปกครองเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า อยู่ด้วยในจอ
เด็กอนุบาลเขาจะไม่สามารถที่จะ
ก็เหมือนเราอยู่เรียนไปด้วยกันอะไรเนี่ยครับ
ที่จะนั่งนิ่งๆได้อะค่ะเราก็ต้องช่วยกันจับแล้วก็มานั่งกันหน้าจอแล้วก็ช่วยกันทำใบงานให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด
ครับ อืม
ช่วงนั้นเป็นวัยทองวัยที่เราสามารถที่จะแบบมีความสัมพันธ์ได้สื่อสารกับลูกค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราดูแลเองร้อยเปอร์เซ็นต์แบแบสุไลมานก็ไม่ได้ไปออกเป็นวิทยากรที่ไหนค่ายอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปก็
ครับ ก็ได้อยู่กับลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ให้เวลากับลูกได้เต็มที่ได้ทำงานอยู่บ้านเขาก็ได้มีความอบอุ่นที่เขาอยู่กันกับมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลลูกช่วยทำการบ้านช่วยสอนอะไรกับเขาเราก็จะมีกิจกรรมแบบออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่เรื่อยๆอะค่ะเหมือนเหมือนไปเที่ยวของเรานี่เราก็เชิงไปไปทำงานด้วยไปทำธุระด้วยแล้วก็พาลูกไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเหมือนไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างนี้เราก็สอดแทรกในการท่องเที่ยวในการใช้ชีวิตในช่วงโควิดที่ไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ให้ลูกได้เรียนรู้เต็มที่เลย อืม อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ
ถึงบางบ้านมีพ่อแม่พร้อมรับมือ และพอจะเลือกหนทางที่ลงตัวได้ แต่ความเป็นจริงยังมีอีกหลายบ้านที่ต้นทุนไม่เท่ากัน โดยเฉพาะกับเด็กชนบทจากครอบครัวแหว่งกลาง ที่พ่อแม่ต้องทิ้งลูกให้อยู่กับปู่ย่าตายายด้วยความจำเป็น อย่างเช่น สองพี่น้องมีนาเมษาที่พ่อจากไปด้วยโรคสมอง ทำให้แม่ต้องมาหางานทำในกรุงเทพ
ตั้งแต่คลอดตั้งก็ออกมาเลยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ที่เขาออก แม่เขาไม่ได้เลี้ยงแล้ว ไม่ถึงเดือนมั้งอยู่กับแม่เขาอะก็เลี้ยงมาทั้งคู่เลย ตั้งแต่ เล็กๆอย่างกับลูกเราเองนะ
เด็กหญิงจิรยาเคยคงงามอยู่ชั้นป หนึ่ง หนูชื่อเด็กหญิงวิรยาแสงคงงามอยู่อนุบาลสอง แม่ไปทำงาน กรุงเทพ อยากให้แม่มาหาคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ ไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะแต่
แม่มีนาเมษาเขาไปทำงานกรุงเทพไปเลี้ยงดูไปเลี้ยงคนแก่ พอได้เงินเดือนเขาก็ช่วยมั่งเขาก็ส่งมาให้มั่ง ถ้าลำพังแม่เขาคนเดียวมันก็ไม่ไหว เขาก็ไม่ไหว ก็ต้องช่วยกัน ตอนนี้ก็ อยู่กับเป็ด ขายไข่เป็ดมั่งทำไข่เค็มขายมั่งส่งเขาร้านที่ เขาไปทำอะไร พอได้ให้หลาน อ๋อช่วยทุกอย่างอะทำ ซักผ้าก็ช่วยตากผ้าเก็บไข่เก็บอะไรเขาช่วยล้างจานเขาก็ช่วยนะ พอเขาเห็น ย่าไม่ไหวไงย่าปวดขาเขาก็ช่วยดีทั้งสองคนน่ะถ้าเราเป็นอะไรสองคนพี่น้องย่าจ๋าย่าจะตายนะ
ย่าเป็นไร
ย่าปวดขา
ถ้าย่าไม่ต้องซื้อขนมย่าหายปวดเลย
ไม่หายอะ
ทำไมอ่ะ
ย่าเป็นทุกวัน กลางคืนย่าปวด ปวดขา บทที่สิบสอง
ก็ครูเขาให้
เจ้าแก้วเข้ามา
ทางโทรศัพท์ไอ้เราก็ไม่ค่อยเป็น เขาก็สั่งมาทางโทรศัพท์มั่งแล้วก็เดี๋ยวพอนั่นแล้วเขาก็ให้ไปรับที่โรงเรียนมาทำไอ้เราก็สอนได้มั่งไม่ได้มั่ง โอ้ย แย่มีนาไม่ค่อยรู้เลยเพราะว่าปหนึ่ง เอออนุบาลสามไม่เคยได้ไปเลย
ตอนนี้พอไปโทรศัพท์นี่ก็ ใช้ ไวไฟ อย่างเดียวไม่มีไอ้เน็ต ไปถึงเขาก็ใช้ไม่ได้อีกแล้ว พอเขาให้อ่านไม่มีเสียงอีกแล้วโอ้
เราต้องมาสอนเองทุกอย่าง เขาจะมีมาบวกอะไรต่ออะไรเราก็ต้องมาสอนเขา เราก็ไม่ค่อยจะรู้ นี่ตอนปหนึ่งนี่ยิ่งหนักเลยเขาให้อัด ส่งไอ้เราก็ทำไม่ค่อยจะเป็นโอ้ย แล้วก็แม่เขาก็ไม่เคยมาเนาะเวลาเทศกาล เขาไม่เคยมา
จริงๆอยากจะอยากจะจะเลี้ยงดูลูกเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยอยากทำกับข้าวไว้เขาให้เขากินอะไรเงี้ยแต่ อย่างว่าเราก็ต้องมาทำงานเนาะ โหคิดถึงมากแรกๆแต่ยังดีว่ามันมีโซเชียลเนาะแบบเออคอคุยกันทุกวันนะตอนแรก มาแรกเลยก็หลายเดือนหน่อยกว่าจะไปหา เพราะงั้นปุ๊บก็ ช่วงโควิดอ่ะ เกือบห้าหกเดือนอ่ะกว่าจะได้ไปหาลูกแต่เราว่าโทรคุยทุกวันคอคุยทุกวัน ลูกก็แม่จ๋าเมื่อไรจะมาเงี้ยโทรทิ้งก็ร้องไห้คิดถึง คิดถึงแม่ไหม
เดี๋ยวแม่จะได้รีบกลับไปรับหนูไงรู้ไหมลูกแม่เสร็จธุระตรงนี้แล้วแม่รีบกลับไปรับหนูเลยแต่เขาไม่อยู่กรุงเทพกับแม่นะ
ก็ทุกวันนี้ก็สู้กับพวกเขาแหละถ้าไม่มีเขาก็คงแบบ นั่นเหมือนกัน
ไม่สงสารเขาไง ใครเขาก็มากัน เขาก็ทำงานเราเข้าใจมาไม่ได้
รายได้ของครอบครัวที่ลดลง ในขณะที่รายจ่ายในบ้านต้องเพิ่มขึ้นเมื่อลูกหลานอยู่พร้อมหน้า หลายครอบครัวตกงานหรือถูกลดเงินเดือน ต้องหาอาชีพเสริม แต่สิ่งที่ได้มาคือการได้เห็นความสามารถอีกด้านของลูกหลาน วิกฤตครั้งนี้จึงกลายเป็นเรื่องราวแสนวิเศษโดยไม่รู้ตัว
มันไม่เคยมีอะไรมากระทบได้อะสักอย่างเลยอะ อันเนี้ยหนักสุด คือแต่ก่อนมันมีแบบปัญหาเงินปัญหานู่นนี่อะไรเงี้ยเออเงินเฟ้อเงินเศรษฐกิจการบินแบบไปได้ดีตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไรเงี้ยพอเจออันนี้ปุ๊บแบบโหเขวเลยอะเป๋เลยอะดังนั้นพอรายได้หลักเราโดนแบบลดไปเยอะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นน่ะแล้วพี่ก็เห็นเพื่อนขายขายออนไลน์ค่ะแล้วพี่ว่ามันแบบก็ก็ช่วยเพื่อนซื้ออะแล้วพอซื้อใช้แล้วแบบเฮ้ยมันดีพี่ว่ามันน่าจะขายได้ก็โพสต์แล้วก็ถ้ามีออเดอร์เข้ามาแล้วก็ส่งอะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ย
จ๋า
โอ้ยโอ้ยไป เอาไปเลยเชียงรายยังโชคดีค่ะที่โควิดไม่หนักเท่ากรุงเทพกรุงเทพเขาออนไลน์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเชียงรายยังมีช่วงที่แบบไปโรงเรียนบ้างเอาแบบฝึกหัดมาทำบ้างหรือบางช่วงที่มันดีขึ้นได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย สำหรับอิงมันก็จะมีเวลาว่างเยอะเนาะพี่ก็ให้มาช่วยเหมือนอยากให้เขารู้คุณค่าของเงินด้วยอ่ะเออแล้วก็ได้มีอะไรทำได้มีกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าถ้าพี่มัวแต่เครียดแบบพี่ต้องหาเงินพี่ต้องโพสต์นู่นนี่อะไรเงี้ยคือการขายออนไลน์มันต้องหมั่นโพสต์ค่ะมันก็เลยแบบ ก็จะไม่มีเวลาให้ลูกพี่ก็เลยดึงลูกมาทำด้วย
Bees
Beach
อืมหลัง
ประมาณสามขวบอะไรเงี้ยเออเป็นช่วงกำลังคุยเก่งอ่ะเออพี่ก็เลยเอานางมาแบบช่วยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุยสคริปต์กันคร่าวๆอันนี้ตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้เออคือไม่ได้คาดหวังให้คุณสมบัติมันเป๊ะหรอกแต่ว่าแบบเออความน่ารักของเด็กอ่ะมันก็จะทำให้คนดูไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยขายโดนยัดเยียดอะไรเงี้ยบางทีก็จะด้วยความเอ็นดู
สวยมาก สวย ถ้าใครอยากขายแบบนี้อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยนะคะ สยายไม่พันกันเลยนะคะไม่พันไม่ร่วน ใช้แล้วผมสวยสวยเก๋เลยนะคะ
ของอิงนี่แบบขายได้เพราะแฟนคลับเอ็นดูอิงเยอะมากเลยนะ <laughs> คือคือไม่ได้สนใจหรอกว่ามันดีไม่ดีบางทีนางพูดอะไรแบบ เออยาสีฟันแฮร์วอนใช้ดีสะอาดปิ๊งเดียวคือแบบ อะไรคือปิ๊งเดียวแต่คนก็เอ็นดูก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่ามันก็น่ารักดีแล้วเขาก็ภูมิใจในตัวเองด้วยเหมือนเขาได้ช่วยแม่สมมติเราขายได้แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้นางอะไรเงี้ยแบบว่าเอออิงแม่แบ่งให้นะหนูช่วยแม่ดีมากเลยอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็เป็นเหมือนการทำกิจกรรมร่วมกันด้วยแล้วก็สอนให้เขารู้จักรับผิดชอบรู้จักคุณค่าในตัวเองอะไรเงี้ยเห็นคุณค่าของเงินอืมแล้วก็ฝึกกล้าแสดงออกกล้าพูดแล้วมันก็จะมีชุดคำพูดในหัวเขาอะเหมือนคำพูดผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเออที่มันเป็นทางการพี่ว่าเอออิงเขาก็พูดดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบ รู้จักคำศัพท์ต่างๆอะเยอะขึ้น
เรียกเข้ามาจ้าเรียกเข้ามาจ้า
สิ่งที่ได้มากกว่ารายได้ คือพัฒนาการของน้องอิงที่ไม่หยุดชะงัก จากการที่ไม่ต้องปล่อยให้ลูกอยู่กับหน้าจอ
มีน้ำหนัก ยังไงอะยังไม่ได้ใช้นะ
และพูดคนเดียวเมื่อกลับไปเรียน แต่กลับได้โชว์พรสวรรค์ผ่านหน้าจอแทน และได้มีเวลาดีๆกับพ่อแม่มากขึ้น
เด็กเล็กบ่ยังบ่อยากจะให้ ดูโทรศัพท์เยอะค่ะ ถึงแม้บางทีอ่ะอาจจะเป็นเอามาดูเพื่อเพิ่มพัฒนาการ เพราะว่ามันมีความรู้เยอะแยะแม่นก็ค่ะ แต่ก็บ่อยากจะให้เด็กดูเยอะเกินไปค่ะ บางทีเวลาเอามาให้เด็กๆดูเนี่ยอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ตัวเพื่อกำกับดูแล อาจจะแบบคอยช่วยถือคอยช่วยดูแล้วก็แนะนำลูกๆว่าอ๋อนี่นะมันเป็นอย่างนี้คอยพูดกำกับไปตัวเวลาถือเวลาอย่างก็จะได้เอาถือไว้ให้อยู่ห่างตัวเด็กเพื่อที่จะได้บ่ต้องใกล้จอเยอะและจะได้มีความปลอดภัยเรื่องสายตาอย่างต่างๆตัว
ส่วนครอบครัวนี้ ความบังเอิญกลับกลายเป็นโอกาส หนูน้อยเมษาที่ได้มาอยู่บ้านนายจ้างกับแม่ช่วงโควิด กลับโชคดีได้เรียนหนังสือไปซะอย่างนั้น เพราะคุณยายเจ้าของบ้าน อดีตครูอนุบาลได้ช่วยสอนให้ ทำให้น้องเมษาไม่ถดถอย
เราโชคดีที่ว่าเจอเจ้านายดี เขาก็เลยแบบให้เราอนุญาตเราลูก มาดูแลที่นี่ได้ช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาอยู่นี่ก็ก็ได้เรียนได้สอนได้อะไรเงี้ยค่ะ มีพอดีคุณ ยายเขาก็สอนมันสอนหนังสือสอนอะไรมันเนี่ย มันก็ได้พอมันกลับไปมันก็ได้แบบ ได้เยอะกว่าเด็กในห้องอ่ะอืมเห็นครูเขาชมอะไรเนี่ยนะ มันเหมือนมีความรู้ล้ำกว่าเด็กคนอื่นเขาแตกต่างกันเลยนะลูกคนโตอยู่ที่บ้านกับลูกคนเล็กมาอยู่ที่นี่
ไล่ตามเมฆฝนที่จะลอยไกลออกไป
ษาครั้งแรกนะคะเขาก็เป็นเด็กที่ว่าหน้าตาเขาน่าเอ็นดู
นี่การเล่น
คุยด้วยถามอะไรเขาก็จะตอบจะพูดกับเราตลอดเวลาแล้วสอนเขาเป็นเด็กมาจากต่างจังหวัดพูดจาไม่มีหางเสียงเราสอนเขาก็ฟัง เนี่ยทุกอย่างสอนอะไรเขาเขาได้หมดใช้วิธีคุยกันอย่างเช่นว่านั่งอยู่ตรงนี้มีคนกี่คน อ่าเขาก็จะนับถ้านั้นเท่านั้นเสร็จผู้หญิงกี่คน ผู้ชายกี่คนอ่าไหนรวมกันที่มันเท่าไหร่คือบวกเด็กยังไม่เป็นแต่ว่าเอามารวมเด็กรู้ถูกไหมคะให้นับรวมกัน มีเท่าไหร่ เนี่ยเขาก็จะได้เลขบวกไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว รอเรือ
รอเรือเร็วจริง
เรือโอ้โหเยี่ยมอีกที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 
รอเรือเร็วจริง
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง
น้ำพริก
อ่าน้ำพริกล่ะรอ
รอเรือพาเร็ว
รอเรือพายไป
รอ
คือคือพูดไม่มีตัวรอไม่มีตัวควบกล้ำเลยใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถบอกเขาสอนเขาเขาทำได้
มีอะไรอีกมีอะไร
กับเด็กเล็กเนี่ยเหรอคะจำเป็นต้องสอนให้พูดควบกล้ำแล้วเหรอคะ
ก็เราเราไม่ได้เน้นไง ไม่ไม่ได้ว่าเธอต้องได้แต่ว่าเราจะสอนเขาเพราะมันไม่ถูกถูกไหมคะเรามีหน้าที่ต้องทำในทางที่ถูกคือเด็กเดินผิดมาถ้าเราสามารถแก้ได้เราก็แก้ แก้ทุกวันทุกวันเด็กก็ได้เองแต่ถ้าเราปล่อยไว้เขาก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป
น้องถือว่าน้องเก่งกับเด็กคนอื่นๆค่ะ เด็กกว่าเก่งกว่าเด็กคนที่ที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนกับครูหรือมีคนโตมาสอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่กับคนแก่ที่บ้านใช่ไหมคะ ส่วนที่ได้ไปอยู่กับนายจ้างถือว่าโชคดีค่ะ ได้ได้มีการสอนหนังสือให้น้อง ได้มีการเตรียมความพร้อมให้น้องได้หลายๆอย่างค่ะ เพราะและอย่างอีกที่สำคัญคือ อย่างการอ่านหนังสืออย่างการท่องสูตรครูเนี่ยนะคะ คือถามว่า หลักสูตรอันนี้คือจะเป็นของอนุบาลสามใช่ไหมคะ แต่น้องเมษาถือว่าได้ก้าวข้ามช่วงอนุบาลสองอนุบาลสามได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถเลื่อนชั้นไปเรียนปหนึ่งกับพี่มีนาได้เลยค่ะ
มันดู
มานี่ดูปีปีขี่ม้าถูใจก็ดูปีปีขี่ม้า
หัวแล้ว
ก็ไม่อ่านนำน้องอ่ะ
ก็ โอเคอ่านไว้อะ มานีพูดว่า
มานีพูดว่า
มานีจะไปบ้านย่าของทูใจ
ย่าของชูใจ แม่คะ ทำไมมานีไม่มีย่าบ้าง
สุไลมานเองก็ทำงานอยู่ที่บ้านด้วยในสตูดิโอนะครับ ในช่วงโควิดก็คือเราอยู่แบบ ครอบครัวจริงๆก็คืออยู่กันทุกวันแล้วก็ ลูกๆก็จะ เห็นเราเขียนรูป เขาก็จะมีแรงบันดาลใจในการเขียนรูปด้วยก็คือจะเอาดินสอปากกาเนี่ยมาขีดเขียนทุกวันนะครับ
เมื่อพ่อทำให้ลูกสาวเห็นว่าศิลปะทำให้มีความสุขได้ จึงไม่แปลกที่น้องนยมีจะเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น ถึงภาพวาดของเด็กๆในวันนี้อาจเว้าแหว่งไปบ้าง แต่จินตนาการบนแผ่นกระดาษจะบ่งบอกตัวตนของเขาเอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนก็ตาม
พยายามให้เขาได้สัมผัสเกี่ยวกับงานศิลปะทุกๆวันไม่ว่าศิลปะการแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยเขาก็เหมือนคนโตนี่เขาจะชอบแบบแต่งตัวมากแต่งหน้าตัวเองแล้วก็เหมือนว่า ของของภรรยาเนี่ยก็จะมีเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ครับบางทีขโมยไปแต่งหน้าด้วยอะไรเสื้อผ้าต้องเป๊ะ รองเท้าต้องเป๊ะ ไม่งั้นไม่ไปไหนเลย นายมียาโมก็นิสัยเขาจะนิ่งหน่อยนะครับถ้าเขาเสียเซลล์ทั้งวันก็คือเขาจะไม่ทำอะไรเลย เขาก็เขาชอบ ความสวยงาม ส่วนคนเล็กเนี่ยก็คือ ชอบแบบผจญภัย วันหนึ่งเนี่ยจัสมินเนี่ยอยู่ไม่นิ่ง เขาจะปีนนู้นจะจับนู้นจะจับนี้อะไรแบบนี้ครับเขาชอบเรียนรู้ แต่คนโตเนี่ยชอบสวยงามอ่ามันต่างกันอารมณ์คนละอารมณ์กันเลยอันนี้รูปมาเสร็จมีมีอะไรบ้างฮะ
ลูกมาซีดปัตตานี
มัสยิดปัตตานีมีใครบ้างในนี้
เดะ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 นี่ป๊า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 
มัสยิดแล้วก็รูปอะไร
ลูกมะ
แล้วก็มีรูปอะไร
ดอกดอก
ดาหลา
ดอกดาราแมวตัวนั้นน่ะอยากกินเปิ้ล
มันสามารถช่วยในด้านอารมณ์ของเด็กๆอะครับเพราะว่าบางทีเด็กเนี่ยถ้าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเล่นของอะไรเนี่ยเด็กเขาจะเครียดแต่ว่าพอมาอยู่กับสุไลมานเนี่ยก็คือเขาสามารถจับขีดเขียนได้เอาหนังสือกระดาษวาดเล่นเนี่ยก็คืออยู่กับสุไลมานด้วยเขาก็จะเห็นพ่อเขาเขียนรูปเขาก็จะเขียนตามแบบนี้ครับเด็กเขาจะมีความสุขได้ระบายความรู้สึกของเขา
เด็กหญิงนายมีทำอะไรคะ
บาสี
ระบายสีตัวอะไรคะ
ตัวเต่า
เต่าเหรอคะ ต่อเต่า
ตาทุน
อืม
เขาจะเขียนรูปของเขาตามสไตล์ของเด็กอะนะเป็นศิลปะบริสุทธิ์ของเขาอะไรแบบนี้ครับก็จะมีผลงานออกมานี่แปลกๆตามตามที่เขาจินตนาการออกมาอะไรแบบนี้ครับมันก็สามารถที่จะระบุว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เขาเครียดไหมดูการการใช้สีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเด็กเนี่ยมีอารมณ์แบบไหนครับ
นี่เป็นเพียงการรับมือของไม่กี่ครอบครัวที่เราได้เห็น หลายบ้านอาจเปราะบาง แต่เราเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนจะช่วยให้ผ่านพ้นได้ สิ่งที่เห็นคือเด็กพร้อมจะเรียนรู้ในทุกวินาทีถ้าเราไม่มองข้าม และเราก็จะได้เห็นพัฒนาการหลากหลายล้านคำตอบ แค่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ
หลังจากโควิดผ่านมามันก็เห็นแหละว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะเราเราทุกคนถูกถูกสถานการณ์ทำให้เราต้องปรับตัวมากขึ้น ครอบครัวบางครอบครัวในช่วงโควิดช่วยเปิดเผยให้เขาเห็นว่าพัฒนาการและการเรียนรู้ของลูกจริงๆเป็นอย่างไรจากจากก่อนหน้านี้ที่เมื่อการเรียนรู้ของลูกเกิดที่โรงเรียนเท่านั้นในมุมมองของพ่อแม่กลับมาบ้านไม่ได้เห็นแต่ตอนโควิดทำให้เขาเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วลูกเราเรียนแบบนี้หรอหรือจริงๆแล้วลูกเรามีพฤติกรรมหรือมีความติดขัดในแง่ของการเรียนรู้แบบนี้นี่เอง ในขณะที่บางครอบครัวโควิดทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่กับลูกน้อยลงเพราะต้องทำงานเพิ่มขึ้นเนื่องจากรายได้ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ส่งผลพอสมควรในแง่ของความเหลื่อมล้ำของคุณภาพความสัมพันธ์ของครอบครัวซึ่งอันนี้มันก็แปรผันกับต้นทุนของแต่ละครอบครัวด้วยแต่โดยส่วนตัวมองว่าถ้าเรามีระบบหรือมีนโยบายที่รองรับคุณภาพของครอบครัวได้ดีขึ้นระบบในที่นี้หมายถึงทั้งเรื่องการให้ความรู้ผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ต้องการการ support มากเหมือนกันนะคะ การเป็นผู้ปกครองไม่ง่ายเลย การดูแลสุขภาพ การสนับสนุนด้านการศึกษา ไม่ใช่แค่การศึกษาของเด็ก แต่มันหมายความรวมถึงการให้การศึกษาสำหรับผู้ปกครองในฐานะที่เขาจะเป็นพ่อแม่ อย่างที่บอกคือเรามีโรงเรียน เรามีโรงเรียนมากมายเลยที่จะสอนให้เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งให้ดี แต่เรามีโรงเรียนที่สอนให้คนเป็นพ่อแม่ที่ดีได้หรือเปล่า แล้วพ่อแม่นี่แหละคือคนที่จะช่วยทำให้ความเหลื่อมล้ำเหล่านี้มัน มันถูกดูแลแล้วก็ประคับประคองได้ เพราะจากช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยคือสุดท้ายทุกคนกลับไปที่ครอบครัว แล้วครอบครัวก็ต้องดูแลกันเอง และเมื่อครอบครัวดูแลกันเอง ครอบครัวที่มีต้นทุนต่างกันอ่ะ มันจึงเกิดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ขึ้น เพราะฉะนั้นจะดีไหมถ้าเรากลับมาทำงานกับครอบครัวแล้วสนับสนุนครอบครัวให้เขามีมีความสามารถในการดูแลครอบครัวของเขาให้ดี ไม่ว่าเขาจะประกอบไปด้วยต้นทุนอะไรก็ตาม
เธอเป็นดอกไม้น้อยช่อหนึ่ง ใจยังต้องการคนใส่ใจ เป็นฝนเป็นแดดใสใช้ส่องมา เพื่อเธอเบ่งบานได้เอง ใจใจยังเฝ้าดูหัวใจ ห่วงใยยามที่เธออ่อนแอ วันนี้ขอเพียงประคองดูแล แค่ให้เธอก้าวไปได้เอง